ชนะเหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัย อย่ามีอันตรายมากรำกลายไกลหมู่มารช่วยปิดพัดลมให้หน่อยนะจ๊ะ ช่วยปิดพัดลมให้หน่อยนะคะใครอยู่ใกล้พัดลมปิดให้หน่อยนะจ๊ะ ปัดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน ผลบุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคน บวชนาคจงมากทรัพย์คณานับรับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง เวลาเวียนเราจะเวียนแค่แถวด้านหน้าด้านเดียวนะจ๊ะแม่จ๋าไม่ต้องส่งให้คนด้านหลังนะคะคนด้านหลังจับคนข้างหน้านะแม่นะ ไม่ส่งย้อนหลังนะคะ พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องจงศรัทธา กุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคาเงินทองไหลเทมาบุญรักษาพาคุ้มภัย เวียนตามอาจารย์ธีรเดชเลยนะคะภาวนาว่าชัยยะชัยยะ สามแว่นหนึ่งรอบจ้ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจ มีงานครั้งคราใด ติดต่อไว้จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษา โบราณแต่นานมาคงคุณค่า อย่าละเลยเวียนเลยจ้ะแม่จ๋าเวียนเลยจ้ะ ผ้าเหลืองดังเครื่องหนุนและทดแทนคุณบุญมาเกยเป็นชายไม่ละเลยจะเปรียบเปรยพันนา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา ศีลธรรมอันล้ำค่าสึกออกมาพาชื่นใจ บวชก่อนค่อย อ่อนเบียดไม่สอดเสียดให้เสียหายนาคฟังตั้งใจไว้ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนนาคอยว่ากันแน่แฟนนาครักมานานศึกมาพันลัน วิวา จุดเทียน ทรงเวียนรอบบายเสีย รื่นเรืองรือดี เกษมสุขศรี สโมสร ขอ คุณพระ อวยชัยให้พร ให้สุนทรวัฒนา สุขารมณ์ ชัยยะชัยยะคำภาวนาเวียนเทียนค่ะ รื่นเริง สำราญระรื่นชื่นบานในงานกุศล เทพไทยช่วยดลให้ญาติทั้งหลาย จงสุขสม ตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยม ล้วนชื่นชมพิรมรื่น สำราญฤทัย มา ธีรเดชและจันจิรา ตั้งใจ ราชธานีอวยพรให้วิโรจน์รุ่งวรานันท์ ต่อเทียนเลยนะแม่จ๋าต่อเทียนเลยจ้ะต่อได้จ้ะ ต่อได้แม่จ๋า ญาติพี่น้องทั่วหน้าต่างพากันมานะรวมสามัคคี ร่วมบุญกันและในวันนี้ให้มีโชคดีโดยทั่วกัน เล่าเทพธิดา โสภาลาวัน เทพไทยทุกชั้นอาสรกุมพันและวิทยาธร ผู้ มีคุณธรรมประจำตนและเป็นคนดี ซื่อตรงคงที่ไม่มีพันแปรเที่ยงแท้แน่นอน บากบั่นงานจิต มีคิดย่อหย่อน เทพช่วยอวยพรและสร้างสรรเสริญเจริญชัย ให้เจ้าภาพมีสุขห่างไกลพ้นทุกข์นั้นนิรันตราย ผู้พย งปองรายจงแพ้พ่ายมาลายไป สิ่งใดประสงค์ ขอจงเสร็จได้ เกียรติระเบิดไกลทรัพย์สินเงินทองเนืองน้องเถิน สั่งสีกาของพ่อนาคอยู่เถิดที่รักและอย่ามองมัวสั่งสีกาลากันให้ทั่วอยู่เถิดทูลหัวอย่ามัวมองลาแล้วสีกาโอ้แม่เนื้อทองแล้วเจ้าอย่ามองนะเจ้าอย่ามนนะเจ้าเป็นคนรักเดียวเอ่ยให้รอคอยนะ ก่อน ส่วนตัวหมอควันก็ไม่ได้ช้านี่ก็ได้เวลาอย่ามัวฟอยคืนรู้ไปนานก็จะพาก่อยเอาหน่อยๆนะมาบ่อยๆน่าจะไม่ค่อยจืดจางเอ่ยไม่เหมือนหน้ามองมัว ครบรอบแล้วก็วางไว้ก่อนนะพ่อนะ ดีใจจริงนะที่ได้มาร่วมบุญ เมื่อเห็นพ่อนาคนั้นได้ทดแทนคุณ เมื่อเห็นพ่อนาคนั้นได้ทดแทนคุณ พระธรรมคำจุนส่งผลบุญหนุนนำเร็วหน่อยอยู่ในหลักสงฆ์ขอให้คงกระทำให้เป็นประจำคือหลักธรรมคำใจ เร็วหน่อยจ้ะเร็วหน่อยจ้ะ ญาติญาติมาโคมารวมโมทนาพม่านลำขวาน ญาติญาติมาโคมารวมโมทนา ทั้งเพื่อนพ้องและพี่น้องลายตา ทั้งเพื่อนพ้องและพี่น้องลายตาแสนชื่นอุราเห็นท่านมามากมายเจ้าภาพขอบคุณมาร่วมบุญไกลไกลบ้านนอกบ้านในซึ้งน้ำใจเหลือเกินรับแล้ววางไว้ก่อนจ้ะพ่อจ๋า วางไว้ข้างหน้าเลยจ้ะ แฟนนาไปไหนบอกจะไม่ช้านานมาถือหมอนให้ในตอนวันงาน มาถือหมอนให้ในตอนวันงานหัวใจชื่นบานแจกทั่วกันกับเชิญมางานวันนี้ร่วมพิธีไม่เมินไม่ขัดไม่เขินเป็นบุญเหลือเกินแม่คุณ เจ้าภาพซาบซึ้งยังติดตรึงในหัวใจ เห็นทุกท่านนั้นร่วมงานมากมาย เห็นทุกท่านนั้นร่วมงานมากมายโชคดีมีชัยท่านจงได้พ้นบุญให้ท่านรวยทรัพย์พนานับเพิ่มพูนให้สุขสมบูรณ์ได้ลาภยศเงินทอง
เอาฮันนั้นจะแก่ เอาสองไม้ลูกสองไม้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 ลูกสองไม้ แล้วก็รัวเปลิงเข้าไปผสมเข้าไปมันๆซะหน่อยไปได้ลองก็ตะโพนนานแล้วเจอแต่กองชุด เอานางลำมาลำกันแบบโบราณโบราณสมัยแต่ก่อนซะหน่อยเนอะเอา ฮะแก นำเป็นนัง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 เกกนี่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 เป็นนันไม้ที่ ในชั้นนันตนทั้งงามเลิศล้น ว่างามโสภาลำบวรนะสัพลังได้มายุรานั้นดงงามนะสง่า ทั้งโสพล ทางประดิษฐ์นั้นนวคิดประดับว่าแซมนะสลับ เป็นซอยโซน ปุนดันนดวงพวงจงอังกวนนันนางนั้นจะหล่นนะลงเลียงลาย เอาชั้นที่สองนวลลองชั้นนั้นตนละงามนั้นต้องปน มันนี่ชายรวนแก้วกรองนวทองนประภัยนวันเลิศวิไลนวันดังจะลอยเอาเป็นสีรุ้งงังเอิงดังดุงนันลวังงังวันดังงังงังในดวงงังงังในยายอย บังกรคู่ วงคู่หอยน้ำพุนก็เพชรนั้นคอยนวตามนั้นที่งานชาตินั้นที่สามเนางามดูดีละว่าชันนั้นที่สี่งามโสภาละยิงชันที่ห้าก็แลดูพอเหมาะน้ำมีสี่เฉพาะมันบนนั้นนั้นสวรรค์ละก็แลดูดอกไม้ กันลายอย่างละจะแก่เป็นลางพลาหูโอมจานช่างสวยงาม เขาประดับในพิธี ช่างจัดแจง ข้าวไม่มีขาย เป็นพระคุณพ่อเนาะ ได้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  ต่อไปก็เพลงดีๆเลยเนาะ กระต่ายอ้อนจัน กระต่ายอ้อนจันเนาะ ได้ได้แม่ ฟังทุกวันเลยเนาะ ฮะ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าสถานีไหนเปิดไม่รู้นี่ต้นหรือเปล่าต้นดาวสวรรค์หรือเปล่า เอากระต่ายอ้อนจันให้แม่กันหน่อยเนอะดนตรีเอาดนตรีมาเลย ข้าวไม่มีขายนะ สู้ๆจ้ะ เสียงวิงวอนอ่อนหวาน สายทานศรัทธา ใช้ตะโพนก็ได้ลูกเอาแบบไทยเดิมเราก็ได้ลูก แบบเดิมก็ได้ เอาแบบโบราณโบราณเราลองง่ายดีลูก เหมือนเสียงมันจะดีเลย์นะครับ